สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เสรีกางไพ่นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูดวงคนที่เกิดวันทั้งแปดประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน เราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันจันทร์ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภจะเป็นยังไงกันบ้าง มีเรื่องอะไรที่พวกคุณต้องระวังไหมและมีสิ่งดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้เสด้วยนะ การดูจะเป็นการดูแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้เพราะว่าเสเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ ให้ทุกคนตั้งสมาธิทำจิตให้นิ่งนะคะ สิ่งไหนที่ไพ่อยากจะบอกก็ขอให้ไพ่สื่อออกมา เสจะขออนุญาตเป็นตัวแทน ของคนวันจันทร์ในการจับไพ่ให้นะ Eight of Wands Nine of Wands The High Priestess Judgment โทษนะคะ Queen of Cups Justice Eight of Cups Page of Swords The Emperor Magician The Star และสุดท้าย The Fool โอ้ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์แบบสูงมาก สูงพุ่งปรีด เรื่องของการวางแผนในเรื่องของการสร้างความมั่นคงนี้ขึ้นมาค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ แต่ว่ายังคงมีความรู้สึกเหมือนแบบทำอะไรตามใจตามอารมณ์ตัวเองนิดนึง ขออนุญาตขยับกล้องหน่อยนึงนะคะ อึ๊บ โอเค ขออภัย อ่ะ ในเรื่องของความคิดที่จะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย ตาม ตามอารมณ์ตามความรู้สึกของตัวเองเนี่ยยังคงสูงอยู่เหมือนเดิม อารมณ์อ่อนไหว ความสับสน ความไม่มั่นใจ ความโลเลลังเลก็ยังคงมีกับคนวันจันทร์อยู่เหมือนเดิมเลย อันนี้อาจจะเป็นปัญหานิดนึง เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามวางแผนให้รัดกุมรอบคอบแล้วกันเนาะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีข้อโต้แย้งในใจขึ้นมา เราจะได้เหมือนแบบ มีเหตุและผลในการหักกบลบกัน และจะได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำหรือตั้งใจที่จะทำได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องมานั่งแบบ เอ้ย แล้วยังไง แล้วมันจะดีจริงไหม แล้วพอมีใครมาพูดอะไรก็ไขว้เขวไปซะหมดอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาที่กลายเป็นว่าพวกคุณทำอะไรได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีแรงกระตุ้นที่ทำให้คุณเกิดความโลเลลังเลหรือสับสนได้ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่พวกคุณมีความคิดที่จะเริ่มต้นอาจจะทำอาชีพเสริมทำงานเพิ่มทำธุรกิจเพิ่มหรือเป็นช่วงเดือนที่คุณกำลังจะเริ่มโฟกัสกับเรื่องของความมั่นคงในเรื่องงงเรื่องงานต่างๆรวมถึงมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางด้วยการเดินทางของพวกคุณอาจจะทำให้คุณได้ไอเดียได้ความคิดใหม่ๆหรือบางคนอาจจะต้องไปทำงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเดินทางเช่นพวกขนส่งทัวร์ขับรถทัวร์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นลักษณะงานที่อยู่ในองค์กรนี่แหละแต่เราต้องเดินทางบ่อยๆอย่างเหมือนคนที่เป็นเซลล์ประกันอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นเซลล์ที่จะต้องไปแบบติดต่อลูกค้าทีมประสานงานอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะออร์แกนง organize ได้หมดมันจะมีงานเสริมบางอย่าง หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของงานธุรกิจที่ทำแล้วมันทำให้คุณต้องเดินทางซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการเดินทางของคุณทำให้คุณมีเงินเพิ่มขึ้นทำให้มีรายรับเพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งช่องทางอ่า ทีนี้ในเรื่องของงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำกันก่อนเลยถ้าเราพูดถึงเรื่องของตัวงานคุณยังสามารถที่จะจัดการรับผิดชอบงานได้ดีนะแต่เสรู้สึกว่า อ่ามันจะมีข้อบกพร่องเล็กๆค่ะเป็นจุดเล็กๆเลยที่คุณบกพร่องมันแล้วมันกลายเป็นปัญหาทำให้โดนตำหนิโดนว่าหรือว่าบางทีเนี่ยต้องระวังนิดนึงข้อบกพร่องตรงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเกิดขึ้นได้นะคะอย่างบางคนเนี่ยเหมือนต้องอ่าเป็นเหมือนพวกนักบัญชีหรือทำงานที่เราจะต้องแบบถือเงินน่ะแล้วมันผิดพลาดคือคุณอาจจะคำนวณพลาดเอ่อเขียนผิดเขียนพลาดตัวเลขผิดพลาดกลายเป็นปัญหา เนาะอันนี้ต้องระวังนะคะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงินแล้วทำให้เกิดคดีความได้เนี่ยต้องระวังเพราะมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องเล็กเลย จุดเริ่มต้นของปัญหามันเป็นเรื่องเล็กเลยแต่กลายเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารมโหรีได้เลยอย่างเช่นสมมติคุณเขียนศูนย์ผิดไปตัวเดียวอะคือมโหฬารแล้วนะคะอย่าง ยอดมัน สี่พัน คุณอาจจะเขียนไป สี่หมื่น โอ้โหอันนี้หนักเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องดูให้ดีนะละเอียดรอบคอบสักนิดอันนี้จะส่งผลเสียกับพวกคุณทำให้คุณรู้สึกว่าโหคุณไม่มีกำลังใจในการทำงานเลยเหมือนต้องทำงานใช้หนี้ทั้งๆที่จริงๆมันไม่ใช่หนี้หรือบางทีเนี่ยอาจจะเหมือนแบบ อ่าต้องโดนฟ้องก่อนอะแล้วกว่าจะเคลียร์นู่นนี่นั่นหาหลักธงหลักฐานหรืออะไรใดๆมาจนจบสิ้นอะมันดูเป็นเรื่องยุ่งยากวุ่นวายและทำให้คุณท้อใจเนาะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ให้ระวังนะคะจะมีปัญหาจวนตัวอืมทีนี้เรื่องของหัวหน้าหรือผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ดูไม่ได้มีอคติอะไรกับพวกคุณนะแต่ว่า เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ผลักดันเฉพาะคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น แปลว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่สามารถช่วยงานเขาได้คุณไม่สามารถทำให้เขาแบบมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าได้ด้วยเช่นกันหรือแบบทำให้เขาได้เงินพิเศษได้โบนัสเขาจะไม่ผลักดันใครเลยที่ไม่มีผลประโยชน์ร่วมหรือบางทีเนี่ยไอ้คำว่าผลประโยชน์ร่วมคืออะไรก็ได้ที่ทำให้เขาสบายหรือได้เงินเพิ่มอย่างเช่นเขามารบกวนคุณให้คุณช่วยเหลืองานเขาหน่อยแล้วคุณมีงานแบบกองพะเนินเลยแล้วคุณช่วยไม่ได้เขาจะรู้สึกว่าเนี่ยคนนี้ไม่โอเคคนนี้ไม่ดีเขาก็จะไม่ได้ผลักดันหรือสนับสนุนคุณเพราะเขารู้สึกว่าคนที่จะทำงานร่วมกับเขาได้ก็ต้องมีประโยชน์เอื้อกัน แต่ข้อข้อดีเลยก็คือเขาไม่ทำไม่ทำร้ายหรือไม่แทงข้างหลังนะคะ เขาแค่รู้สึกว่าโอเคคนนี้ไม่มีผลประโยชน์ร่วมก็แค่ไม่สนับสนุนเฉยๆแต่ไม่ได้จะไปทำให้ล่มจมหรือให้ไม่ได้ไปทำให้เราย่ำแย่อะไร แค่สมมุติว่าต้องเสนอชื่อหรือต้องโปรโมทชื่อเราอ่ะเขาก็แค่อืมก็ตามหน้าที่ก็คือเสนอชื่อแต่ไม่ได้มีการโปรโมทอะไรเพราะเขารู้สึกว่า ก็ลองลองเสนอชื่อไปถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็คือเขาก็เสนอชื่อเรานะตามหน้าที่ของตัวเองเพราะว่าเราไม่ได้มีผลประโยชน์เอื้ออะไรกับเขานะคะก็เลยกลายเป็นว่าถ้าอยู่ตรงนี้โอกาสเติบโตก้าวหน้ามีไหมก็ต้องพูดตามตรงว่า อาจจะไม่ค่อยมี ถ้ามีเกณฑ์ที่เรารู้สึกว่าเออเราอยู่ตรงนี้ไม่ไหวเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเราอยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลยดีกว่า วางแผนก็คืออาจจะเริ่มหางานตั้งแต่เดือนนี้เลยเพราะว่าในเดือนนี้ยังไม่ได้งานแน่นอนหรอกเราก็หางานไว้ก่อนเพราะมีแนวโน้มว่าอีก สองถึงสาม เดือนหลังจากนั้นก็มีโอกาสที่เราจะได้งานใหม่ที่ก็ถือว่าสภาพแวดล้อมดีกว่าเดิมนะคะเรื่องของฐานเงินตัวงานอะไรพวกนี้มันก็อยู่ที่ ตัวเราด้วยโปรไฟล์เราดีไหม ประสบการณ์มีมากน้อยแค่ไหนได้ฐานเงินตามนั้นนะคะแต่เรื่องของสวัสดิการก็อยู่ที่องค์กรด้วยส่วนหนึ่งเนาะแต่แน่นอนว่าข้อดีเลยคือต่อให้สวัสดิการมันน้อยกว่าแต่ถ้าสภาพแวดล้อมดีกว่าเราก็สามารถเติบโตแล้วก็ได้สวัสดิการที่ดีขึ้นได้นะคะอ่ะสำหรับเพื่อนร่วมงานของพวกคุณนะอาจจะไม่ได้ดีสำหรับพวกคุณมากสักเท่าไหร่นะคะเขาก็ค่อนข้างจะคาดหวังคนที่มีผลประโยชน์ร่วมเหมือนกันทำไมแวดล้อมของคนวันจันทร์นี่อะไรก็ตามแต่ต้องดูมีผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้นอย่างเดียวเลยอะเพราะว่าเนี่ยก็ขึ้นมาชัดว่าเพื่อนร่วมงานอ่ะค่อนข้างจะ เห็นแก่ตัวหลายคน เวลาเดือดร้อนหรือเวลาแบบอยากจะให้เราช่วยเหลืออะไรอ่ะโอ้ขอความช่วยเหลือมาขอความช่วยเหลือพูดจาดีเชียวหรือบางคนมาออกแนวเหมือนออกคำสั่งว่าเฮ้ยทำให้หน่อยนะ ปฏิเสธไม่ได้แล้ววันจันทร์ขี้เกรงใจอ่ะก็ไม่ปฏิเสธแล้ววันนึงที่เรามีงานที่เราจะต้องทำรับผิดชอบของตัวเองแล้วมันแบบมันจะชนกันน่ะคือเราไม่สามารถที่จะไปช่วยเขาได้เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้คนนี้ไม่ดีเลยแล้วก็จะเอาเราไปพูดเอาเราไปนินทาเราไปว่าซึ่ง มันอาจจะเป็นความโชคร้ายนิดนึงตรงที่ เราดันอยู่กับคนเห็นแก่ตัวค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือก็เรื่องของเขาถ้าเขาอยากจะนินทาอยากจะด่าจะว่าก็เรื่องของเขามันทำอะไรไม่ได้เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นได้สิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้ก็คือความคิดของตัวเราเองแล้วถ้าสมมติว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานอ่ะมันไม่ได้มีผลอะไรในชีวิตของเรามากมายอยู่แล้วถ้าเขาจะไม่คบเราหรือไม่เป็นเพื่อนกับเรามันก็ไม่ได้ส่งผลให้เราทำงานได้หรือไม่ได้นอกจากว่าคุณทำงานเป็นทีมแล้วมันต้องเอื้อประโยชน์กันเท่านั้นเองแต่ถ้าสมมติคุณไม่ได้ทำงานเป็นทีมแล้วมันไม่จำเป็นต้องเอื้อประโยชน์กันอ่ะก็ไม่ต้องไปแคร์เขาเยอะค่ะเพราะว่ายิ่งคุณ อ่าขี้เกรงใจอ่ะเหมือนแบบคุณเออเรื่องนี้เราพอจะช่วยได้งั้นเราช่วย มันก็จะกลายเป็นเขาได้ใจอ่ะ เหมือนกลายเป็นคุณมีหัวหน้าสองคนแล้วตอนเนี้ย หรืออาจจะมีมากกว่าสองคนเพราะบางคน อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนั้นกับพวกคุณแปลว่าบางทีเพื่อนร่วมงานเกินสามคนที่มาสั่งสั่งสั่งให้คุณทำในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองอะไรที่จำเป็นต้องปฏิเสธก็ปฏิเสธไปเลยค่ะใจแข็งบ้างนะคะไม่ต้องจิตใจอ่อนโยน เขายังไม่อ่อนโยนกับคุณเลยแล้วคุณจะไปอ่อนโยนกับเขาทำไมล่ะแม่เราสงสารได้เฉพาะคนที่เขาแบบเห็นค่าให้เกียรติแล้วก็ มีน้ำใจแต่ไม่ใช่เราแบบจะสงสารทุกคนบนโลกใบนี้เธอจ๋าเธอไม่สามารถไปแบกชีวิตคนอื่นเขาได้ขนาดเขายังไม่มีปัญญาแบกชีวิตตัวเองแล้วเธอจะไปแบกเขาได้ยังไงสาว เขายังไม่เคยคิดจะแบกเราเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปแคร์เยอะนะคะอย่าไปให้ความสำคัญเยอะเหนื่อยเหนื่อยเปล่าเหนื่อยเกินแล้วไม่มีประโยชน์อะไรด้วย เพราะถ้าสมมติว่าเราเหนื่อยแล้วเราได้มิตรภาพดีๆโอเคไม่มีปัญหาค่ะช่วยกันได้แต่อันเนี้ยมาถึงปุ๊บก็สั่ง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 เสร็จปุ๊บก็ทำเหมือนเป็นหัวหน้าสั่งแล้วตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรตัวเองก็ทำงานลดลงแต่เราอะเหนื่อยเพิ่มขึ้นแล้วมันแฟร์หรอไม่แฟร์เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องแคร์นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเกณฑ์ที่มันจะออกเกณฑ์ที่เราจะออกมีสูงแต่ขออย่างหนึ่งคืออย่าออกแบบผิดกฎอย่างเช่น ตามสัญญาที่เราเซ็นไปอ่ะต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าหนึ่งเดือนแล้วเกิดว่าเราปุบปับออกเลยอันนี้ก็มีโอกาสที่มันจะเกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคดีความได้ด้วยต้องระวังด้วยนะเพราะว่า หัวหน้าไม่แกล้งแต่อีเพื่อนร่วมงานเนี่ย อีคนที่ชอบออกคำสั่งเนี่ยอีตัวยุยงเลยอะ แต่จำไว้เลยนะไม่ต้องห่วงค่ะใครทำอะไรใครไว้ก็จะได้รับผลกรรมของตัวเองแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วหลังจากที่คุณออกเขาก็จะต้องมาแบกรับภาระปัญหาของตัวเองหน้าที่ของตัวเองจากที่เคยมีคุณแบ่งเบาอู่ตอนนี้ก็หนักแล้วบางทีก็อาจจะไปโดนคนที่แบบมีตำแหน่งสูงกว่ามาข่มมากดเขาอีกนั่นแหละก็เหมือนที่เขาทำกับคุณนั่นแหละไม่ต้องไปห่วงเรื่องเวรกรรมโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็คนที่คิดจะวางแผนทำธุรกิจส่วนตัวเอ่อเหมือนจะเริ่มต้นธุรกิจหรือเริ่มต้นงานเสริมอยากให้คุณเซตเวลาตัวเองให้ดีนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นมาค่อนข้างชัดถ้าคุณจะทำทำได้ไหมทำได้แต่คุณต้องมีความหนักแน่นมีความมั่นใจกับสิ่งที่คุณจะทำก่อนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลงเงินเนาะจะทำอะไรก็ตามอย่าเพิ่งลงเงินทำเป็นอาชีพเสริมอย่างที่เสแนะนำไปตลอดเวลาเลยค่ะเสจะแนะนำบ่อยมากก็เพิ่ม วี เจ มาอีกสักอันนึงเป็นห้าอันเนาะก็คือ วี เจ วาดรูปถ่ายรูปเขียนนิยายแล้วก็นายหน้าในแพลตฟอร์มต่างๆพวกนี้จะไม่ต้องลงเงินแต่เราต้องเสียเวลาในการเรียนรู้ศึกษาแล้วก็รู้ก่อนว่าตลาดต้องการอะไรนะคะก็ต้องไปศึกษาตลาดพวกนั้นด้วยจะได้ไม่เสียเวลาสูญเปล่าหรือบางคนถ้าแบบมีทุนทรัพย์สักหน่อยแล้วจะลงคอร์สเรียนมันก็แค่หลักพันต้นๆหรือบางคนก็อยู่แค่หลักร้อยเองเราก็ลองศึกษาตรงนี้ดูเพิ่มเติมมันจะได้ทำให้เรามีรายได้เสริมโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินไปลงทุนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจมหรือจะได้หรือจะยังไงด้วยแล้วเดือนนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนเพราะว่าอารมณ์มันยังสวิงอยู่ เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมีอารมณ์เดี๋ยวไม่มีอารมณ์แล้วการทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องมีความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายไม่งั้นจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นแน่นอนหรือเงินมันจะจมอยู่ตรงนั้นแล้วกลายเป็นว่าธุรกิจของคุณเนี่ยถ้าสมมติเป็นธุรกิจอย่างพวกเสื้อผ้าแฟชั่นมันตกยุคได้ แล้วถ้าคุณเอามาปุ๊บแล้วมันตกยุคไปแล้วอะอ๋อไม่มีประโยชน์อะไรนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอันไหนตัดได้ก็ตัดไปนะคะตอนนี้เราทำเป็นอาชีพเสริมไปก่อนหรือว่าถ้าคุณมีความสามารถแบบเป็นวิชาชีพอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปรับจ็อบพิเศษให้รายได้ให้มีรายได้เพิ่มทำไปเลยทำแล้วดีทำไปเลยนะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ให้ระวังลูกน้องบริวารนิดนึงนะคะทำอะไรดูเหมือนแบบ ไม่ค่อยรอบคอบไม่ค่อยละเอียดอ่อนแล้วมันจะส่งผลให้กับพวกคุณให้กลายเป็นปัญหาเหมือนแบบ ตัวเราเองอะ อ่า พยายามบริหารงานดีแล้วนะจัดการงานวางแผนงานได้ดีแล้วนะแต่ลูกน้องอะมันเหมือนบกพร่องเรื่องนั้นบกพร่องเรื่องนี้จนมันกลายเป็นปัญหาที่คุณอาจจะมีปัญหากับลูกคงลูกค้าแล้วลูกค้าเกิดความไม่ประทับใจแล้วก็ไปที่อื่นเสียลูกค้าไปฟรีๆเพียงเพราะลูกน้อง ขาดตกบกพร่องเรื่องเล็กๆนะคะก็เช็คตรวจสอบหรือลงพื้นที่ด้วยก็ดีเขาจะได้เหมือนเคร่งเคร่งครัดในการทำงานมากขึ้นไม่ใช่แบบอยากจะทำก็ทำอยากจะใส่ใจก็ใส่ใจไม่อยากใส่ใจก็เบรกๆไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เขาอย่าปล่อยให้เขาต้องบริหารงานเองเพราะว่าถ้าปล่อยให้เขาบริหารงานเองเนี่ยมันจะกลายเป็นเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้เราก็ไปลงพื้นที่ไปเซอร์พงเซอร์ไพรส์พวกเขาบ้างนะคะเขาจะได้รู้สึกว่าแกฉันอยู่ตรงนี้ฉันเป็นเจ้าของไงพวกแกช่วยฉันฉันก็ให้ค่าแรงพวกแกพวกแกก็ต้องทำเต็มที่หน่อยแล้วก็ถ้ามันผิดพลาดอย่างเช่นส่งส่งสินค้าผิด เราให้เขาตรวจทานสองรอบสามรอบเลยค่ะเพื่อลดการเกิดปัญหาและลดการขาดทุนของเราด้วยอย่างที่เสบอกไปเนาะเรื่อง เอ่อเรื่องของอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ทำธุรกิจอย่างเดียวทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำทำงานอะไรก็ตาม อุปสรรคของเราในเดือนนี้คืออารมณ์เรามันขึ้นลงมันก็เลยทำให้เรายังรับผิดชอบอะไรได้ไม่ค่อยเต็มที่หรือสภาวะจิตใจเรามันยังไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นจะทำอะไรออกมาเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าอยากให้ธุรกิจกลับมาปังก็จะต้องเซตเวลาให้ดีนะคะทำให้มันเหมือนเป็น งานประจำไปเลยอะที่คุณโดน fix ว่าต้องทำนี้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 แล้วคุณจะสามารถทำได้ดีกว่านี้นะเรื่องของรายรับก็จะได้มีเพิ่มขึ้นนะคะมันจะมีช่วงที่คุณ active มากๆได้เงินดีมากเลยแล้วคุณก็จะ drop ลงเหมือนเหมือนเธอได้เงินมาแล้วเธอรู้สึกว่าอ๋อเหนื่อยแล้วขอพักแป๊บแล้วก็กลับมาอ๋อฉันเงินจะหมดแล้วเดี๋ยวฉันมา active ตัวเองหน่อยไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้ธุรกิจของคุณจะไม่มีความก้าวหน้าเลยมันจะย่ำอยู่กับที่ถ้าคุณอยากให้มันมั่นคงตลอดปีตลอดไปคุณก็จะต้องสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะเซตเวลาให้ดีๆถ้าสมมติว่าเราไม่สะดวกที่จะไลฟ์อย่างสมมติคุณ คุณทำ ออนไลน์เนาะคุณไม่สะดวกที่จะไลฟ์คุณก็อาจจะหาลูกน้องลูกน้องมาไลฟ์แทนคุณเพื่อไม่ให้มันหายไปสักวันหนึ่งสลับสับเปลี่ยนกันบ้างนะคะก็ช่วยได้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้พื้นฐานเยอะเราก็หาคนที่ดูมีความรู้มากสักหน่อยก็มาไลฟ์แทนเราคนที่เราไว้ใจหรืออาจจะต้องคัดกรองกันสักนิดหนึ่งเนาะทีนี้เรื่องของรายได้นะคะเรื่องของรายรับต้องบอกว่าพวกคุณมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือนะคือมีเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่มันมีค่าใช้จ่ายจุกจิกหยุมหยิมที่จะต้องจ่ายออกไปเรื่อยๆเช่นกันบางคนเนี่ย เสียเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนจะลงทุนจะทำอะไรเพิ่มเติมแล้วมันเสียบ่อย คือเหมือนแบบอ่ะไปเรียนอันนั้นอ่ะไปเรียนอันนี้อ่ะไปดูอันนู้นอ่ะลองลงเงินไปสักหน่อยนึงหน่อยนึงน้อยนึงเออลงเงินไปสักหน่อยนึงอ่ะอย่างเรามีทุนอยู่ประมาณ สามหมื่น เราอาจจะลงไปแค่ ห้าพัน อย่างเงี้ยเพื่อทดสอบแล้วมันก็เหมือนเสียย่อยอ่ะเสียออกไปเรื่อยๆพอเริ่มทำปุ๊บอุ๊ยมันไม่ work เลยอ่ะหยุดอีกแทนที่จะเคลียร์ของออกไปให้หมดก่อนหรือถ้ายังไม่มั่นใจก็อย่างที่เสแนะนำเนาะทำอะไรที่ไม่ต้องลงทุนอันนี้ดีค่ะอันนี้ได้ได้รายได้เพิ่มแต่ในกรณีที่คุณแบบเอาเงินไปทดลองอ่ะเสรู้สึกว่าไปทำนายหน้าดีกว่าเพราะว่าเขามีสินค้าให้คุณทดลองอยู่แล้วคุณแค่ไปลอง present ดูว่าคุณ present สินค้าประเภทนี้คนชอบไหมคนให้ความสนใจไหมถ้าสไตล์ของคุณมันได้กับสินค้าประเภทนั้นน่ะคนจะให้ความสำคัญคลิปมันจะ mass หรือเป็นไวรัลทันทีนะคะวัดกันตรงนี้ก็ได้มันก็จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจแต่เราก็ต้องคัดกรองสินค้าด้วยถ้าสมมติเราอยากได้รายได้จากมันเลยเราก็อาจจะต้องเอาสินค้าที่มันมีแบรนด์อยู่แล้วมีคนรู้จักอยู่แล้วในระดับหนึ่งหรือถ้าเราจะแบบวัดผลของตัวเองเลยก็เอาสินค้าแบบ feel สินค้าจีนอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่พวกอาหารเสริมหรือว่าครีมเคิร์มนะอันนี้เสี่ยงเกินไปนะคะเดี๋ยวเกิดปัญหาเราดูก่อนอย่างพวกเครื่องสำอางเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยที่มันโอเคหน่อยอ่ะที่มันไม่อันตรายอ่ะโอเคเราก็ลอง test ดูว่าเราเหมาะกับอะไรอันเนี้ยก็จะช่วย ช่วยลดต้นทุนการทดลองของเราได้แล้วถ้าเราไม่ชอบเราจะทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้อะนึกออกปะแล้วเราก็ไปทำแบบอื่นที่เรารู้สึกว่าเราสนใจมากกว่ามันก็จะได้ ง่ายต่อการเริ่มต้นด้วยถ้าสมมติว่าคุณทำตรงนี้แล้วมันปังจริงไม่ว่าคุณจะหยิบจาก สินค้าอะไรก็ตามที่มันเป็นสายเนี้ยแล้วคนก็ยังคงชอบอยู่แปลว่าคุณเหมาะคุณก็ลงเล่นอันนั้นไปเลยมันก็จะทำให้คุณรู้แล้วว่าโอเคตัวเองเหมาะกับอะไรทำอะไรได้ หรือถ้าเกิดเริ่มต้นอะไรลงทุนอะไรไปแล้วจะได้รายได้ดีจริงๆเห็นปะง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะก็ใช้วิธีนี้ทีนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็มีเรื่องเสียหลายแบบบางคนก็เสียกับเรื่องของการเริ่มต้นเนาะบางคนก็จะเสียกับญาติพี่น้องคนสนิทคนใกล้ชิดอย่างแบบไปช่วยเขาไป support เขาเห็นอกเห็นใจเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะคะแต่ว่าก็ต้องพูดตามตรงว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเพราะพอเขามีเขาจะทยอยคืนอะแทนที่เขาจะคืนเงินก้อนมาคืนเท่าที่เขายืมไปกว่าเขาจะคืนก็คือเหมือน เดี๋ยวเสียดายเงินที่ตัวเองจะต้องเสียทั้งๆที่เอาเงินเขาไปก่อนอะเออแล้วเราก็อย่าไปเกรงใจเขาคือเราเป็นเจ้าของเงินที่รักเดี๋ยวมันจะเงินมันจะหายไปก็เพราะไปช่วยเหลือคนอื่นเขานี่แหละแล้วก็ คนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็จะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยไอ้ส่งของผิดพลาดมีข้อบกพร่องแล้วบางทีเหมือนของทุกชิ้นที่เราส่งไปเนาะเราจะเกรงเราก็เกรงใจเขาว่าแบบเอองั้นส่งคืนมาค่ะบางคนก็ไม่กล้าบางคนก็เกรงใจลูกค้าเพราะเราพลาดเองก็เลยกลายเป็นว่าเราก็จะต้องเสีย เนี่ยเสียเอ่อ สินค้าของเราไปที่มันมีต้นทุนไปบางทีก็เอาโอเคหักกบลบกันก็พอจะได้ทุนคืนบ้างแต่บางคนน่ะลูกน้องบกพร่องเยอะอ่ะกลายเป็นว่าโห กำไรไม่เหลือเลย บางคนเข้าเนื้ออีกขาดทุนอีก ก็ต้องระวังตรงนี้หน่อยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบเสี่ยงมากๆอ่ะ อันนี้ระวัง เราขึ้นเตือนมาเลยว่า คุณอาจจะเสียเงินจากการเสี่ยงโชคมากเกินไปแล้วเสียไปแล้วแล้วก็ไม่ได้คืนอีกต่างหาก อันนี้เศร้าเลยนะ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นสายเสี่ยงแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่รอดไม่รุ่ง อย่าพยายามนะคะอ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของการเสี่ยงแล้วเราก็มาดูเรื่องของโชคลาภแบบที่คุณต้องลงทุนกันหน่อยแล้วกันเนาะ อ่าสำหรับการพนันทุกรูปแบบหวย หุ้น ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ค่ะ โดยเฉพาะกลางถึงปลายเดือน ถ้าได้ก็จะได้เล็กน้อยอยู่ที่ช่วงประมาณต้นต้นเดือน ต้นเดือนนี้ให้สตาร์ทตั้งแต่วันที่หนึ่งนี่แหละ จนถึง อ่า วันที่เก้า แค่นั้นพอนะคะ มีโอกาสได้ ได้คืนที่คุณเสียไปประปราย แต่ถ้าคุณเล่นต่อเนื่องทั้งเดือนเลยอะ เสร็จรู้สึกว่าอะต้นเดือนได้มาไปกลางเดือนเสียแล้วอะกลางเดือนเสียก็คือเหมือนก้ำกึ่งอะเสียด้วยได้ด้วยเสียด้วยได้ด้วย แต่ถามว่าเสียมากกว่าได้ไหมเสียมากกว่า แล้วก็ช่วงปลายเดือนนี้คือโดนสูบค่ะธรณีสูบเลย แม้แต่คนเล่นหุ้นก็เป็นเช่นกัน ส่วนคนเล่นหวยเนี่ยต้องบอกว่าคาดหวังไม่ได้เลยจริงๆ ถ้าได้คือได้น้อยแบบน้อยจริงน้อยแบบ ยี่สิบบาทอย่างเงี้ย ถ้าคุณเล่นตัวยี่สิบโอเคได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณเล่นเหมือน เล่นตัวละร้อยตัวละห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่รอดค่ะ เพราะว่าว่าเพราะว่าบุญเขาเรียกว่าอะไรอะโชคของคุณอะมันเหมือนมันได้แค่เนี้ยมันได้แค่เล็กน้อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นเยอะเลขก็ดิ้นเลขก็ไม่ออก แล้วมันก็จะไปออกเลขที่คุณซื้อติดไว้เลขน้อยๆอะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ soft ได้ soft เบาได้เบานะคะ โชคลาภมีมันน้อยแบบน้อยมากจริงน้อยแบบร้องไห้น้อยแบบปาดเหงื่อ อ่ะส่วนโชคลาภแบบลาภลอยนี่ก็จะได้มาในลักษณะเหมือนแบบ ได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนเหมือนอ่าญาติมาครอบครัวมาหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออไปเที่ยวกันเถอะก็เหมือนจะได้ออกไปข้างนอกไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ตัวเองแค่นั้นนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ความรู้แต่เป็นสิ่งที่เรา ได้รับมาเองโดยที่ไม่ได้มีใครหยิบยื่นมาให้เหมือนคุณเลื่อนฟีดไปเจอเอ้ยอันนี้น่าสนใจเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่คุณได้มาเองก็ยังดีอย่างนึงนะคุณก็ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆหรือว่าเป็นตัวกระตุ้นไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์ของพวกคุณขึ้นมานะคะก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่าสะพรึงตะลึงงันสักเท่าไหร่ทีนี้เรื่องของสุขภาพ สุขภาพเสียรู้สึกว่าเนี่ยกินน้ำน้อยมากเลยอ่ะอาจจะมีอาการเจ็บคอระคายเคืองคอไอจามมีเสมหะเยอะนะคะแล้วก็ ปวดไหล่บ่าแขนเอวก้นต้นขาเนี่ย เหน็บตะคริวมาง่ายมากเลยเพราะว่า เอ่อเลือดไหลเวียนไม่สะดวกแล้วบางคนอ่ะอาจจะขับรถเยอะหรือว่าอาจจะยืนนานอาจจะนั่งนานมันจะมีอาการเกร็งขาตะคริวมันก็เลยขึ้นบ่อยเนาะแล้วก็ขาพลิกขาแพลงเนื่องจากเลือดมันไหลเวียนไม่สะดวกอ่ะมันอาจจะมีลักษณะคล้ายกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เดินเดินอยู่แล้วมันเปลี้ยไปอะค่ะอืมก็ต้องระวังมันจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆคือพลิกแพลงสะดุดหกล้มเตะนู่นเตะนี่นิดนึงเนาะ แล้วก็ อาการปวดเมื่อยตรงเนี้ยก็ส่งผลถึงกระดูกสันหลังนะคะอาจจะมีอาการปวดหลังเมื่อยหลังหรือบางคนอะปวดหลังร้าวลงขาเนี้ยมันมี เอ่อ มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลังเบื้องต้นแล้ว ดูแลตัวเองตรงนี้นิดนึงโยคงโยคะสักหน่อยก็น่าจะช่วยได้เนาะ กินอาหารไม่เป็นเวลาไม่กรดไหลย้อนก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะจะมีอาการปวดท้องแบบปวด เขาเรียกไงอ่ะ มันปวดบีบ ไม่ใช่ปวดบิด ปวดบิดนั่นปวดลำไส้ แต่อันเนี้ยมันปวดแล้วมันรู้สึกมันบีบ มัน มันปวดแล้วเจ็บอ่ะ อืม เป็นแบบนั้น อันนี้คือสัญญาณเตือนโรคกระเพาะนะคะ แต่ถ้ามันปวดบิดบิด อันนี้ปวดท้อง มวนท้อง มีโอกาสที่จะเป็น อ่า อะไรนะ ท้องผูกได้ไหม ก็ ก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันกินน้อยเนาะ แต่มันไม่ได้ถี่ มันไม่ได้บ่อย ก็ยังมีการขับถ่ายบ้าง แต่น้อยลงกว่าเดิม เหมือนมันเริ่มมีอาการท้องผูกเกิดขึ้นแล้วนะคะ อย่างปกติต้องถ่ายทุกวันอาจจะลดลงเหลือแบบ สองวัน สามวันครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย มันเริ่ม เริ่มเป็นสัญญาณเตือน อั้นฉี่บ่อย กระเพาะปัสสาวะอักเสบมาเตือนค่ะ แล้วก็กินน้ำน้อยเนาะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคไตอีกเช่นกันนะคะ ผู้หญิงก็ต้องระวังเกี่ยวกับพวกมดลูกนิดนึง ก็จะมีประจำเดือนมาไม่ปกติ มีอาการปวดท้องประจำเดือนแล้วมันปวดแบบเข่าอ่อนเลยอะ บางทีมันปวดจี๊ดขึ้นมา ก็ดูแลกันตรงนี้นิดนึงนะคะ ยาแก้ปวดสำคัญมากต้องพกติดบ้าน แล้วก็ไอ้ถุงน้ำร้อนเนี่ย อันนี้สำคัญเช่นกัน บางทีปวดแล้วมันยับยั้งชั่งใจไม่ได้อะ มันทรมานนะ ผู้หญิงเราก็ดูแลตัวเองตรงนี้หน่อยนะคะ ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงรุนแรงนะ ส่วนเรื่องของความรักเดี๋ยวเสจะทำคลิปความรักเฉพาะ เอ่อ ความรักเจาะลึกแยกให้แล้วกันนะ เรามาดูภาพรวมกันก่อนสำหรับคนโสดนะคะ คนเข้ามาตอนนี้คือบอกตรงๆว่าเป็นคู่กรรม เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ คือมีคนพยายามจะเข้าหา พยายามจะมาจงมาจีบ แต่ว่าด้วยความที่คุณมีกำแพงแหละ เหมือนโอเคจริงอยู่ จันทร์อาจจะอ่อนไหวง่าย แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มันก็มีคนเข้ามาจีบ แต่มันก็อ่ะรู้สึกแวบหนึ่งอะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ มันก็ยังไม่ดี มันก็อย่างนั้นอย่างนี้ เราจะรู้สึกเหมือนคนที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลา เขาไม่ได้ก้าวก่ายรุกล้ำ แต่คำพูดเขามันเหมือนเขาพยายามที่จะ เอ่อ ทำตัวเป็นแฟนอะ เออ มันก็เลยอาจจะดูอึดอัดนิดนึงนะคะ ห่วงเกินเบอร์ ห่วงเกินไป ห่วงอะไรก็ไม่รู้นักหนา อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็ อ่า คนที่มาชอบคุณเนี่ย หรือว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เป็นคนที่ดู ถ้าพูดแบบตรงๆเนาะ ออกแนวเป็นคนที่ดูไม่ค่อยมีมารยาทนิดนึงนะคะ จะทำอะไรก็คืออยากทำทำเลยโดยที่ไม่ได้ถามด้วยซ้ำ อย่างอยากจะโทรอย่างเงี้ย ไม่ถามสักคำว่าคุณติดธุระติดภารกิจหรือทำอะไรอยู่หรือเปล่าก็โทรเลย เออ มัน มันอาจจะสร้างความอึดอัดหรือบางทีอะ ถ้าเขาเคยมาส่งเราที่บ้านจู่ๆจับพลัดจับผลูโผล่มาหน้าบ้านเนี่ย คืออย่างที่บอกว่าคือเขาจะออกแนวแบบไม่ค่อยมีมารยาทอยากทำอะไรก็ทำ เหมือนมุมมองเขาเขาคิดว่าเขาก็แค่ชัดเจน แต่มุมมองเราคือมันรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเกินไป ก็จะเจอคนประมาณนี้ก็ชัดเจนไปเลยไม่ต้องเกรงใจสาว ถ้าเธอเกรงใจเธอก็จะอึดอัดไปจนวันตายนะจ๊ะที่รัก ถ้าไม่โอเคก็แสดงออกเลยหรือบอกเขาไปเลยตามตรงว่าการที่เขาทำแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกยังไง เขาจะได้ไม่ลุกล้ำหรือก้าวก่ายเรามากเกินไปเนาะ ส่วนคนที่มีแฟนระวังเลิกกันนะคะ คนที่มีคู่ดีกว่า เพราะคนคุยกับคนที่มีแฟนก็มันเป็นคนที่มีคู่มีบุคคลที่คุณสานความสัมพันธ์อยู่ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จบความสัมพันธ์สูงมาก ไม่ใช่คุณจะไปเขาอะจะไป คุณยังรักเขา ไม่ใช่เขาไม่รักคุณนะ แต่เขาแค่รู้สึกว่ามันเหนื่อย เหมือนบางทีแบบ ปัญหาเรื่องเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ปัญหาเรื่องเดิมไม่เคยแก้ไข สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทำไมจะไม่แก้ล่ะ พยายามแล้ว แต่ทีเนี้ยมันเป็นปัญหาตรงที่หนึ่งในการสื่อสารของคุณสองคนน่ะมันไปกันคนละเว คือเขาเจตนาพูดอย่างนึงคุณตีความหมายไปอีกอย่างนึงแล้วคุณก็ไม่ฟัง หรือคุณก็ไม่ถาม คุณก็จะเชื่อไปเลยว่าอ๋อโอเค เขาพูดมาเขาหมายถึงแบบนี้ แล้วก็จะเกิดความน้อยใจกัน ทีเนี้ย ถ้าคุณไม่ไม่เคลียร์ไม่คุยไม่ทำความเข้าใจไม่พร้อมรับฟังกันอันนี้พังได้จริงๆนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสเลิกรากันสูงมาก หรือจบความสัมพันธ์กันสูงมาก แต่ถ้าคุณยังอยากมีเขาอยากประคองความสัมพันธ์อะต้องพร้อมคุย พร้อมคุยและพร้อมรับฟัง ถ้าคุณพร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะเคลียร์พร้อมที่จะรับฟังเนี่ยสถานการณ์จะไม่ย่ำแย่ขนาดนี้ สถานการณ์จะค่อยๆเริ่มกลับมาดีขึ้น อาจจะไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดหรือไม่ได้กลับมาดีทันที แต่มันจะฮีลความรู้สึกของเขาได้แล้วมันจะทำให้คุณเอ่อมันจะทำให้เขารู้สึกว่าโอเคงั้นฉันฟังเธอบ้างก็ได้ เรื่องที่มันเคยน้อยใจสะสม ถ้ายังคงเป็นแบบเดิมอยู่ เขาก็เริ่มทำใจได้แล้วอะ แปลว่าเขาก็เริ่มรู้สึกว่าจะมีคุณหรือไม่มีคุณค่าก็เท่าเดิม เพราะฉะนั้นเขาอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องมีคุณก็ได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามความรู้สึกนี้เกิดขึ้นคุณจบความสัมพันธ์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เบื้องต้นนะคะ ต้นเดือนยังไม่ได้มีปัญหาหนัก เพราะฉะนั้นถ้ามันมีสัญญาณเตือนอะไรมาปุ๊บ คุณเคลียร์เลย ไม่งั้นจบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวเสจะขออนุญาตใช้แก้วนาคราชในการขอคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนวันจันทร์นิดนึงเนาะ โอเค อือหือ จริงๆเนี่ย เรื่องบางเรื่องมันไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะ แต่คุณคิดเยอะอะ อย่างที่เสบอกเนาะ ในเรื่องของอารมณ์อ่อนไหวมันก็ยังคงมีอยู่ แล้ววันจันทร์จันทร์อยู่แล้ว จันทร์ก็น้ำเนาะ ไอ้จันทร์ดินเหลวนะคะ ก็จะมีความอ่อนไหว มีอารมณ์ที่แบบ เอ่อ เซนซิทีฟง่าย แล้ว เดือนนี้เหมือนอะไรมากระตุ้นอารมณ์คุณอะ ไปหมดเลย ไปแบบไปยับ เชื่อมาก เชื่อความคิดตัวเองมาก แล้วทุกครั้งที่เชื่อคือมันเป็นปัญหาหมดเลย เพราะว่าบางทีเขาอีกฝ่ายอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น แต่คุณเชื่อไปแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนั้น อันเนี้ยพุ่งประเด็นไปเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์เลยค่ะ เพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวรวมถึงคนรักด้วยเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาแล้วก็ มันไม่ได้เป็นเชิงที่จะต้องเลิกแบบไฟบังคับว่าเขาไม่เอาเราแล้ว เขาขอแค่คุณ พร้อมรับฟังเขาแล้วก็แก้ไขบางส่วนเท่านั้นเอง เพื่อนก็เหมือนกันค่ะ เพื่อนน้อยใจคือบางทีคุณเหมือนคุณเชื่อความคิดตัวเองมากไปนิดนึง คุณไม่ได้เป็นคนที่ดูดุดันเลยนะ คุณเป็นคนใจดีใจเย็นมากด้วยซ้ำ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเหมือนอารมณ์อ่อนไหว เมื่อโดนกระตุ้นน่ะ ความคิดเชิงลบก็จะทำให้คุณคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น แล้วก็อคติขึ้นมาเองโดยที่มันไม่ได้มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแก้ไขนะคะ เรื่องที่คุณคิดจะเริ่มต้นทำใหม่เนี่ย เสรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่มีปัญหามากระทบ คุณสามารถทำได้แล้วดีด้วย แต่ถ้ามันมีปัญหาอะไรที่มากระทบกับความรู้สึกเกิดขึ้นปุ๊บคุณทำไม่ได้เลย ไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆ เพราะว่าจันทร์เนี่ยอ่อนไหวอยู่แล้ว แล้วพอมันมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวมากกว่าเดิมอ่ะ โอ้โหไปเลยอ่ะ จมดิ่งเลย เพราะงั้นตรงนี้ต้องระวังค่ะ ไม่งั้นคุณอาจจะ พลาดโอกาสดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือโอกาสดีๆที่อยู่ตรงหน้าไปได้ เพราะว่าคุณสภาพอารมณ์หรือสภาพจิตใจคุณไม่พร้อมมากพอเนาะ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จก้าวหน้าหรือได้รับสิ่งดีๆตั้งแต่ช่วงต้นปี วางความคิดในเชิงลบลงบ้าง เสรู้ว่าการที่เราคิดลบเนี่ยมันก็ช่วยได้อย่างนึงก็คือทำให้เรา ได้ป้องกันตัวเอง แต่มันไม่จำเป็นต้องคิดลบอย่างเดียวค่ะ เราสามารถวางตรงกลางได้ คิดลบผสมบวกได้ให้มันมีตรงกลาง บางทีเราอาจจะคิดลบกับมันมากเกินไปจนกลายเป็น toxic ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราแค่มีตรงกลางคือบวกผสมลบ ถ้าสมมติว่า เอ่อในมุมนึงอ่ะถ้ามันตีความหมายอย่างเช่นเขาพูดกำกวมมา ในมุมนึงเราตีได้แบบลบ เราอย่าลืมตีแบบบวกด้วย มันจะได้อยู่ตรงกลางพอดี มันจะได้มีอะไรมาหักกบลบกันได้ เราจะได้ไม่รู้สึกแย่นะคะ แต่ถ้าสมมติเราพุ่งประเด็นไปทางลบเราจะอคติเลย มันเมื่อมันก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะอคติกับสิ่งนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรื่องของงานเนี่ยเขาบอกแล้วว่า ถ้าคุณอยู่ไม่ไหวคุณไป เพราะคุณไปแล้วเจอที่ที่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าคุณยังอยู่ไหว คุณอาจจะต้องปรับในเรื่องของอ่าการทำงานนิดนึง คือให้มันรอบคอบรัดกุมมากกว่าเดิมอีกสักหน่อย จะได้ไม่ส่งผลไม่ส่งปัญหาไม่เกิดปัญหาในภายหลังนะคะ เรื่องอื่นใดไม่ได้ถือว่าแย่ แต่ถ้ามันจะแย่ก็มาจากความคิดของเราและความรู้สึกของเราเป็นจุดชนวนเริ่มต้นเนาะ เสเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันจันทร์ทุกคนเลยนะ เสเชื่อว่าพวกคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอให้ เริ่มต้นปีในเดือนมกรานี้เป็นต้นไปเป็นปีที่ดีของพวกคุณ สำเร็จสมหวังก้าวหน้าทั้งเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องเงินและทุกๆเรื่องเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ